สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ ให้พี่กาญจนานะคะ แล้วก็น้องแป้งครอบครัวน้องแป้งพี่กาญจนาเลยค่ะ น้องแป้งก็อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มาชมรถที่เต็นท์นะคะ ก็พอดีอุ้มก็เลือกรถเป็น Vios ปี สองพันสิบสาม ให้นะคะ เอาไปใช้งานระหว่างที่น้องกลับมาจากสิงคโปร์นะคะ ก็มาเจอกับพี่กาญจนาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี คนขายก็ดี ใจดี
<laughs> ใจดี พี่ใจดีกว่าอุ้ม
ใจดีทั้งคู่อ่ะ
<laughs> ใจดีทั้งคู่เลย เป็นยังไงบ้างชอบไหมรถคันนี้
ก็ชอบอะค่ะ
ค่ะ
ซื้อง่าย
ซื้อง่ายแล้วก็จริงๆแล้วลูกค้าก็
อืม
เอ่อมีติดเครดิตนิดหน่อยนะคะ ก็ทางเรานะคะ ทางเต็นท์ก็ช่วยดูแลในส่วนของเอ่อสินเชื่อให้กับทางพี่กาญจนานะคะ พี่กาญจนาค้าขายด้วยนะคะ ออกรถง่ายๆเลยกับทางเต็นท์นะคะ
ค่ะค้าขาย
ครับแล้วก็มีติดเครดิตด้วยเหรอ
มีติดเครดิตหน่อยนึงอ่ะ
ติด ติดแต่ปิดแล้ว
อ่าปิดแล้วใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมในการ
ในการอนุมัติใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะเพราะลูกค้านะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเอาจริงอ่ะลูกค้า statement นะคะ หมุนเวียนดีนะคะ แล้วก็ ค้าขายจริง ๆ ที่ร้านเนี่ย ไปสัมผัสร้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะเนี่ยปล่อยรถเสร็จเรียบร้อย จะไป
นั่นแหละ
เอากางเกงมาใส่ <laughs> เอากางเกงมาใส่ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาเงินมาให้เยอะๆ แล้วก็มีลูกค้าแนะนำกันมาอีกนะคะ
ได้
ขอบคุณพี่มากๆเลยจ้า